Lucky CEO คุณเจอน็อตคุณโชคดีวันนี้นะ ผมอยู่ร้านข้าวราดแกงแถวแถวบ้านซอยซอยสุขุมวิทสามเก้าเมื่อกี้ผมเข้าไปซื้อข้าวราดแกงแล้วเขาบอกว่าเขาเจอผมอะเขาโชคดี เขาอยากถูกรางวัล เดี๋ยวตามไปดู ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อมินค่ะ
คุณมิ้นโอ้ยชื่อน่ารักจังเลย คุณมิ้นรู้ไหมว่าเมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วบอกว่าอยากเจอผมแล้วอยากโชคดีใช่ไหมคุณมิ้นกำลังมีโชค ผมให้เลือกระหว่างหวยร้อยใบ มีรางวัลแน่นอนหนึ่งรางวัล หรืออาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ กับผมเหมาข้าวราดแกงหมดเลยไปเลี้ยงลูกน้อง เอาอันไหนครับ เอาหวยร้อยใบใช่ไหมได้ มีแอปผมหรือยังนกพลัส มีแล้ว โอเคติดตาม TikTok ผมยัง ceonot อันนี้ลง TikTok ผมนะ เดี๋ยวติดตามเลยนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวสมัครเสร็จแล้วส่งเลขเลขสมาชิกให้ผมแล้วเดี๋ยวผมจะส่งหวยเข้าเข้าบัญชีไปร้อยใบ ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งครับ เลขท้ายสองตัวถูกแน่ๆหนึ่งใบ
แน่
แน่ๆอ่า
ไปไม่
ครับ อยากโชคดีอย่างนี้กดติดตาม TikTok ผมไว้นะฮะ ceonot เจอผมที่ไหนอาจจะโชคดีก็ได้
เย้